Travel a distance while on train เพื่อนๆจะต้องเดินทางโดยอยู่บนรถไฟทั้งหมด ห้าร้อย หน่วย อันนี้ quest แบบง่ายมากนะคะ ก็คือไปขึ้นรถไฟแล้วก็ให้รถไฟมันแล่นไปเรื่อยๆ เราก็อยู่บนนั้นนะคะ จนกว่าจะครบ quest แต่ความยากคือตอนที่มันมี quest นี้เข้ามาช่วงแรกๆอะค่ะ คนก็อาจจะไปลงที่รถไฟกันเยอะ ถ้าเกิดใครเจอขบวนที่แบบว่าหนาแน่นอาจจะเปลี่ยนใจไปทำช่วงหลังๆก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รีบมาก อย่างตานี้นะคะ มีคนมาลงรถไฟพร้อมทรายหลายคนเลยอะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะลงได้ก่อน ทรายก็คิดว่าเออเดี๋ยวทรายลงไปช่วงท้ายๆแล้วกัน เพราะว่ามันจะได้แบบว่าเกาะไปแล้วเผื่อเขาไม่เห็นใช่ไหมคะ แต่ทรายร่วงค่ะทุกคน อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราร่วงเนี่ย เราไม่มีทางวิ่งตามรถไฟทันนะคะ ต่อให้มีเหรียญซุสก็วิ่งตามไม่ทัน เพราะว่า Energy เราจะหมดก่อนโชคดีที่ทรายเจอรถคันนี้ค่ะ แล้วก็รีบบึ่งไปหาเลยนี่ คือแบบมันต้องรีบมากๆค่ะ เพราะว่ารถไฟมันห่างเราไปเยอะแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาได้ปืนได้อะไรกันหมดยัง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะแบบมีของกันแล้ว ทรายก็โดดแล้วก็เกาะข้างหลังนะคะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะได้แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเขาเห็นทรายแล้ว แล้วก็ได้ประมาณสักร้อยหน่วยร้อยเมตรอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็โอเคทำหลายๆตาผสมกันได้ค่ะ